จันเลวัดจันเลวัดนายกแล้วเอานายกเลย
ไม่ไม่ ถ่ายทอดน่ะจับนะ ไม่จับกล้องนะ เป็นป่ะ
โอ้โหพี่น้อง ต้องทำใจแล้วคู่นี้มาดูว่าใครรับใคร รถถังเกียรติเมืองนนท์กับดากี้สจเล็กเมืองนนท์แม่ค่ายใหญ่ค่ายมาตรฐานพี่น้องกับเรื่องการฟิตซ้อมนี่ไม่ต้องห่วงหรอก นะครับสิ่งดีๆเหล่านี้ประชุนเกียรติเพชรก็อยากจะนำมาขอบคุณพี่น้องแฟนมวย โดยเฉพาะท่านนายกตุ้ยเกรียงไกรพงษ์เหล่าแจ้งอยากจะนำมวยมาขอบคุณพี่น้องแฟนมวยด้วยหลังจากที่ท่านเก็บเกี่ยวขายข้าวได้และไม่มีอะไรที่จะตอบแทนขอบคุณท่านก็จัดศึกใหญ่ๆอย่างอย่างนี้ท่านได้ชมกัน ทั้งดากี้ทั้งรถถังก็สุดยอดแล้ว โดยเฉพาะ แสนเก่งคู่ต่อไปกับอาวุธเล็กเตรียมเลยนะครับแสนเก่งกับ อาวุธเล็กเตรียมไว้เลย สิบแปดนี้พี่น้องถ้าอยากจะไปชมก็ไปครับลุมพินีชิงแชมป์มวยรอบปูนเสือครับ โดยเฉพาะของเฮียกำจันซาวคำเขตนี่เหนือเพชรกีฬาสปอร์ต เจอกับ มังกรทองชิงที่สามนะ หลายแสน ชิงเงินล้านก็เดือดกับกับ กับสายฝนครับผมคิดได้ก่อนครับผมคิดได้ก่อน <laughs> ขอโทษด้วย อ่ะ วันนี้เฮียกำจันก็มาครับอ่ะอยู่อ่ะคนละข้างก็ได้ลูกคนละข้างก็ได้ เพื่อที่จะไปดูกับเหนือเพชรใช่ไหมครับโอ้โห ทำการบ้านเลยเอาไปทางทางนี้ก็ได้ลูก โอ้โห สามแสนสี่ สามแสนสี่หมื่นบาท อ้าวนายเสือดำเก็บไว้ อ้าวเก็บไว้เลย ใครจะได้คู่นี้
โอ้เป็นคู่มวยที่ยึดแฟนมวยอยู่กับที่ได้ดีมากอาจารย์เรวัต สนุกเลยครับมวยคู่นี้
คนเป็นโรคหัวใจ อย่าไกลหมอนะครับนั่งใกล้ๆคุณหมอครับ โอ้โหใครนอกใครใครนอกใคร โอ้โหพี่น้อง บอกคนที่ไม่มาด้วย ว่าวันนี้ท่านคิดผิดแล้วที่ท่านไม่มา วันนี้ชกเสร็จนะครับดูย้อนหลังได้ที่ YouTube และเพจของชมรมมวยสยามภาคอีสานครับวันนี้ทีมงานชมรมมวยสยามภาคอีสานโดยช่างพจน์ โฟโต้หัวหน้าดาวโคราชครับ มาทำข่าวเลยแล้วก็ดูคลิปได้ที่ YouTube นะครับ YouTube ดูได้เลยที่หรือจะดูที่เพจของชมรมมวยสยามภาคอีสานก็ได้ครับนี่คือนโยบายหลักของมวยรันสารคามมอบเลยว่ามีมวยที่ไหนต้องแฟนๆจะต้องดูต้องรู้ต้อง ให้ถึงบ้านเลยนะครับเคยทำเคยออกรายการต่างๆแล้วเคยฝากรายการมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าทำงานเพื่อ โชว์ให้กับพี่น้องทั่วประเทศได้ดูถ้าทำงานในทั่วโลกได้ดู ดู YouTube นี่ดูได้ทั่วโลกครับ
ออกตรงนี้ได้นะไม่ต้องออกมานี่ได้เอออยู่ตรงนี้ได้
ดูได้ทั่วโลก มันจะเล่นไลน์เล่นเฟซนี่แหละอ่ะพี่น้อง แล้วก็ดูในมวยสยามรายวัน โบในมวยสยามรายสัปดาห์ถ้าวันพรุ่งนี้มาไปทันมะรืนนี้ทันแน่นอนครับ บรรยากาศวันนี้บรรยากาศวันนี้ภาพทุกอย่างเก็บทุกช็อต ยกที่สาม ยกที่สามแล้ว พี่น้องแฟนมวย ที่อยู่ทางด้านมุมแดงนี่เป็นยังไงครับอ่า อ่าออกเลยครับออกเลยตรงนี้เลยทีมงานทีมงานเชิญก็ได้ครับเชิญก็ได้ครับถ้าจะ ที่ข้างหลังกรรมการครับ ที่ข้างหลังกรรมการครับที่ข้างหลังกรรมการออกเลยนะครับ คนชนะไม่เคยท้อแท้ คนท้อแท้ไม่เคยชนะ ยกที่สามแล้ว โอ้โหพี่น้องครับแม่สต็อปไว้ก่อนสามยกละ แม่ดูตรงนี้ก็รักพี่เสียดายน้องแล้วครับ รักพี่เสียดายน้องแล้วนี่ปาชุนเกตเพชรได้ยกจากช่องเจ็ดมาให้พี่น้องภาคอีสานได้ดูกันเลย รถถังจิตเมืองนนท์นี่สมชื่อเจอดากี้สจเล็กเมืองนนท์ โอ้โหสุดยอดเลยครับมวยสดเจอสด มวยจะดีอยู่ที่เดิมพัน มวยจะมันอยู่ที่กลิ่นของผู้จัดของผู้ผู้ประกบด้วยนี่ของจริงของจริง ของจริงเจอของแท้ครับ คู่ต่อไปครับแสนเก่งกับอาวุธเล็กส่งเดินส่งเดิมพันเลยแสนเก่งกับอาวุธเล็ก สิบแสนพลพล และก็นนทกิจกับสี่มนุษย์เตรียมไว้เตรียมไว้ตบท้ายด้วย อำนวยเดชกับยอดกตัญญู คนหน้าตาดีมีรถขับ โทรศัพท์มีกล้องห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นโอ้พี่น้องอยู่ตรงนี้เยอะเลยครับทุกอย่างเข้าพี่น้องหมดเลยอ่า อ่าขาดอย่างเดียวขาดขาดคู่คิด โดยเฉพาะ อาอาจารย์ออสลูกชายคนโตนี่สวดมานานจะห้าสิบแล้ว นี่เพื่อนๆมวยสยามรอการสีชมพูอยู่นะวรรณดาวนี่ใจแข็งครับ ออสลูกชายคนโตโรจนวัฒน์สมศรี มาในยกที่สี่ชัยชนะมีไว้พุ่งชน โอ้โห เป็นมวยที่ไม่เปรียบผู้จัดไม่เอาเปรียบคนชม ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับมวยคู่นี้ด้วยครับ ขอบพระคุณมากขอบพระคุณมาก หลังจากเสร็จสิ้นทราบผลแล้วขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกตุ้ยท่านนายกเกรียงไกรภูมิเหล่าแจ้งได้มอบ เดิมพันสามแสนสี่หมื่นบาทให้กับผู้ชนะในวันนี้ท่านได้เตรียมตัวไว้เลย ท่านผู้ชมที่เคารพครับสำหรับแฟนคลับของศึกเกียรติเพชรท่านติดต้องติดตามข่าวสารวงการมวยของศึกเกียรติเพชร มวยทีวีทุกช่องในแฟนเพจ มวยไทยเกียรติเพชรถ่ายทอดสดทุกวันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับแฟนคลับของเกียรติเพชรเปิดได้นะครับที่หน้าแฟนเพจ มวยไทยเกียรติเพชร สดทุกวันครับ ตั้งแต่วันศุกร์ถึงวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ผลชนะไม่เคยท้อแท้ ผลท้อแท้ไม่เคยชนะอย่าท้อแท้อย่าท้อแท้ให้กำลังใจ อ่ะ เห็นไหมครับชัยชนะมีไว้พุ่งชน สามแสนสี่หมื่น บาทกองอยู่ตรงหน้า จะเป็นของใคร โดยเฉพาะวันนี้แม่สุดยอดเป็นแฟนแฟนคลับทั้งสองค่าย มาให้กำลังใจเพียบเลยกรรมการธีรกรนภัทรลุพิถีพิถันมากสุดยอด ยกสุดท้ายแล้ว โทรทัศน์เคยบอกนะครับว่าต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคิดผิดครับ <laughs> หมดยกสุดท้าย รอฟังผลอย่างเป็นทางการครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกตุ้ยไว้นะครับท่านครับ อ่ะ รอฟังผลครับ กรรมการธินกรณพัทลุง ก็ทางฝั่งแดงครับรถถังจิตเมืองนนท์ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับไม่เป็นไรครับเรียนเชิญครับท่านนายกครับท่านนายกตุ้ยครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญเลยครับ นี่ รักรักทางดังก็เพราะมีคนตี แต่การเป็นคนดีไม่ตีก็ดังครับแม่ท่านนายกตุ้ย ท่านเกรียงไกรภูมิเราแจ้งครับอดีตวุฒิสมาชิกมอบ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทและท่านเคยเป็นอดีต ประธานชมรมสยามอีสาน ก่อนบทลันสารคามอีกสมัยหนึ่งครับนี่ช่วยช่วยกันสร้างสรรค์ครับ โอ้โห วันนี้ ได้เป็นล้านแล้วครับ อขอบคุณท่านท่านนายกตุ้ยท่านเกรียงไกรภูมิเราแจ้ง โปรโมเตอร์วันนี้ครับขอบคุณมากครับท่านครับ ทีมงานพระอาจารย์ขวัญชัยครับ ชนะทั้งชายเล็กชนะทั้ง มงคลเพชร ได้ไปหลายล้านแล้วพี่น้อง สำหรับคู่ต่อไปเพื่อไปเป็นการเสียเวลา นำพาพี่น้องท่านผู้มีเกียรติพบกับมวยคู่ที่สิบเป็นการสู้กันระหว่างแสนเก่งกีฬาสปอร์ต
เมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดิน